ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
คามุยโซนเว็บส่งโมเดลนารูโตะสุ่มง่ายได้จริงเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ไอไอไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะมารีวิว ห้าหางนั่นเองนะครับทุกคนนะครับห้าหางเนี่ยก็คือเอ่อร่างสถิตนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะชื่อฮันนะฮะเขาจะเป็นตัวละครที่ใส่ชุดสีดำแดงนะครับแต่จะเป็นเกราะสีแดงแล้วก็ใส่หมวกสีแดงนะฮะทุกคนก็อาจจะคุ้นๆกันใช่ไหมครับอ่าก็นั่นเลยนะครับสัตว์หางตัวนี้นะครับห้าหางเนี่ยก็จะเกิดตามเวลาเลยครับอันนี้เกิดเท่าไหร่เอ่ยสองอันนี้ก็จะต้องเป็นสามนาฬิกาสิบนาทีอันนี้ก็จะต้องเป็นสี่นาฬิกาอ่าห้าหางนะครับจะเกิดห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับทุกคนครับก็ไปหากันได้นะฮะก็เกิดตาม map เลยครับไม่ต้องตีมาดาระคือว่าตีมาดาระก็ได้ครับแต่ถ้าหาตาม map ก็ได้เหมือนกันนะฮะห้าหางตัวนี้นะครับในเกมเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Ku Tailed spirit นะครับทุกคนครับอ่าโอเคครับเพื่อนๆฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเปิดโหมดมาเลยนี่ฟอร์มที่หนึ่งมาแล้วฮะอ่าคือว่าห้าหางนะครับมันจะไม่ใช่หูนะทุกคนแต่มันจะเป็นเขาขึ้นมาแทนนะครับเห็นไหมอ่าแบบนี้เลยนะครับตอนวิ่งเนี่ยก็ระยะในการวิ่งเนี่ยก็ความเร็วกลางๆนะฮะความเร็วกลางๆต่อมา stat นะครับจะบวกทุกอย่าง หนึ่งพันแปดร้อย หมดเลยยกเว้นหมัดนะครับหมัดเนี่ยจะบวกอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะฮะต่อมานะครับก็คือ skill Z นะครับทุกคนครับ skill Z นี่ทุกคนครับ skill Z ของห้าหางเนี่ยโคตรมีประโยชน์เลยนะฮะเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราไปปล่อยใส่ monster นะครับมันจะแบบกระเด็นไปเรื่อยๆนะครับอ่าคือแบบโคตรมีประโยชน์ต่อมานะครับนั่นก็คือ skill Q โอ้ skill Q เป็นการคำรามนะครับนี่เลย <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือร่างแรกนะครับทุกคนครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือฟอร์มที่สองย่ามาแล้วฟอร์มที่สองฟอร์มที่สองนะครับก็จะมีขึ้นมาเป็นสองหางนะฮะก็ลักษณะก็ยังเป็นสีแดงอยู่เหมือนเดิมนะครับจักระเนี่ยก็บวก สองพัน ที่เหลือก็ สองพัน หมดเลยยกเว้นหมัดนะครับหมัดเนี่ยจะบวกอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะฮะอ่าต่อมาดู skill Z กันครับ skill Z นี่ skill Z ก็ยังเป็นการพ่นหมอกเหมือนเดิมนะครับอ่านี่เลยต่อมานะครับก็คือ skill Q สกิล Q ก็ยังเป็นการคำรามเหมือนเดิมนะฮะ นี่ตอนวิ่งนะครับก็ความเร็วระยะเท่าเดิมเลยนะครับผม อ่า ต่อมานะครับ ฟอร์มที่สามนะครับ นี่มาแล้วฟอร์มที่สามขึ้นมาเป็นสามหางแล้วนะฮะ อ่า สีก็เริ่มเข้มขึ้นแล้วนะครับ stat นะครับก็จะบวกทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย หมดเลย ยกเว้นหมัดนะครับ หมัดเนี่ยจะบวกอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะฮะ ต่อมาก็สกิล Z กันอยู่เหมือนเดิม สกิล Z มาเลย อ่า สกิล Z ก็เป็นการพ่นหมอกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆฮะ ต่อมานะครับนั่นก็คือสกิล Q สกิล Q ก็ยังเป็นการคำรามอีกเช่นเคยนะฮะ อ่า ความเร็วในการวิ่งนะครับ ความเร็วในการวิ่งเนี่ยก็เท่าเดิมเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ต่อมานะครับนั่นก็คือฟอร์มที่สี่ มา เย้ ก็มีขึ้นมาสี่หางนะฮะเพื่อนๆฮะ นี่เป็นไงสี่หางแล้วนะฮะ stat เนี่ยบวกทุกอย่างนะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อย ยกเว้นหมัดนะครับ หมัดเนี่ยจะบวกอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะฮะ ต่อมาก็คือสกิล Z สกิล Z ก็ยังเป็นการพ่นหมอกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือสกิล Q สกิล Q ก็ยังเป็นการคำรามกันอีกเช่นเคยนะฮะ อ่า ถ้าวิ่งครับ ตอนวิ่งเนี่ยก็ความเร็วคงที่เหมือนเดิมเลยนะครับ ตั้งแต่หนึ่งหางมาเลย โอเค ต่อไปฟอร์มที่ห้าครับ จะเริ่มเปลี่ยนเป็นร่างอาภรณ์ปีศาจหรือเปล่า <laughs> โอ้โห ผมมั่วนะครับเพื่อนๆฮะ อ่า มีถึงห้าหางเลยนะครับ ห้าหางเนี่ยก็ตอนนี้นะครับ จะบวก stat อยู่ที่ทั้งหมดเนี่ย สองพันสี่ร้อย แล้วก็หมัดนะครับ สองพันเก้าร้อย ต่อมาครับ สกิล Z ครับ สกิล Z อู้ ทุกคนครับ สกิล Z เป็นการยิงลูกบอลสัตว์หางแล้วนะครับ อ่า ต่อมาก็คือสกิล Q นะครับ สกิล Q เป็นการคำรามอีกเช่นเคยนะฮะ ความเร็วนะครับ ความเร็วก็คงที่เท่าเดิมเลย ต่อมาก็คือฟอร์มที่หกนะครับ อาภรณ์ปีศาจมาแล้ว อาภรณ์ห้าหางนะครับ นี่ ตาเริ่มเรืองแสงแล้วนะฮะ แล้วก็ร่างกายเปลี่ยนไปแล้ว เขาเนี่ยเราก็จะเห็นชัดขึ้นนะฮะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ นั่นก็คือ stat เนี่ย stat เนี่ยจะบวกทุกอย่างอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับ ยกเว้นหมัดนะครับ หมัดเนี่ยจะบวกอยู่ที่ สามพัน นะฮะ ต่อมาเนี่ยก็คือสกิล Z ยิงย่อ ดูมาประมาณนี้นะครับ ลูกบอลสัตว์หาง แล้วก็สกิล Q ครับ สกิล Q เนี่ยก็เป็นการคำรามเหมือนเดิมเลย ต่อมาครับก็คือการวิ่ง การวิ่งเหมือนจะวิ่งเร็วกว่าเดิมนิดนึงนะครับ นิดเดียวจริงๆแทบไม่ต่างกันเลย ฟอร์มถัดมานะครับ นั่นก็คือฟอร์มที่เจ็ดนั่นเอง นี่เลย ฟอร์มที่เจ็ดมาแล้ว ฟอร์มนี้เนี่ยก็คือว่าน่าจะเป็นร่างที่แบบว่าอ่าขโมยจักระมาจากห้าหางอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวทุกคนดูนะครับ เวลาอยู่ในที่มืดนะ โอ้โห โคตรเปล่งประกายเลยนะฮะ อื้อหื ออร่านี่นี่แบบว่าสุดยอดซีนอนดีๆนี่เองนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆฮะ stat ทั้งหมดเนี่ยจะบวกอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ยกเว้นหมัดเนี่ยหมัดเนี่ยก็จะบวกอยู่ที่ สามพัน นะฮะ ต่อมาเนี่ยก็คือ skill Z นะครับ นี่เลย skill Z ปาลูกบอลไป บูมอ่าลักษณะลูกบอลก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อมานะครับนั่นก็คือ skill Q นี่ skill Q ก็เป็นการคำรามนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆฮะ ต่อมานะครับนั่นก็คือฟอร์มที่แปดนะครับนี่มาแล้วครับทุกคนเพื่อนๆโคตรคิดถึงทุกคนดูครับ โอ้โห มันก็เป็นร่างก่อนที่จะโดนลิขสิทธิ์นะครับ เห็นไหมมันมีเขาด้วยนะ แสดงถึงความเท่นะฮะ โอ้โห โคตรคิดถึงเลยนะฮะคิดถึงจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้ fake นะเพื่อนๆนะ อ่า โอเคครับ เรามาดูการวิ่งกันก่อนเลย นี่การวิ่งนะครับ วิ่งเร็วมาก อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้คาถาหรือว่าโหมดอื่นควบคู่กันไปนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นเยอะมากเลยนะฮะ ต่อมานะครับ นั่นก็คือ stat เนี่ยจะบวกทุกอย่างอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ยกเว้นหมัดนะฮะ หมัดเนี่ยจะบวกอยู่ สามพัน ต่อมานะเพื่อนๆฮะ เราก็มาดู skill กันเลยดีกว่า นั่นก็คือ skill Z นะฮะ นี่โว้ห้าหาง เย้โคตรเท่ทุกคนดู อือหือโคตรเท่เลย โอ้โห เท่จริงนะ อันนี้แบบไม่ได้ fake นะครับ มันเท่จริงๆ โอเค ต่อมานั่นคือ skill Q skill Q ก็เป็นการคำรามกันอีกเช่นเคยนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะมาลองคลิกขวา Q กันดูนะครับ คลิกขวา Q อ่า คลิกขวา Q ก็ยังคำรามอีกเหมือนเดิม ต่อมานะครับ นั่นก็คือคลิกขวา Z อ่า คลิกขวา Z นะครับ จากการขึ้นขี่ห้าหางเนี่ย ก็จะกลายเป็นลูกบอลสัตว์หางของห้าหางนั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ต่อมาเนี่ยเราก็มาดูฟอร์มสุดท้ายกันนะครับเพื่อนๆฮะ ก็คือว่าห้าหางนี่นะครับเขามีตั้งแต่ แซด หนึ่ง ถึง แซด เก้า เลยนะครับ โคตรเยอะ โอเคมากด แซด เก้า นี่แปลงร่างมาแล้ว โอ้โห ร่างเซียนหกวิถีอ่าสัตว์หางร่างเซียนหกวิถีนะครับ ก็ stat เนี่ยก็จะบวกอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย หมดเลย แต่ว่าหมัดเนี่ยจะบวกอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย นะฮะ อ่า โอเคครับเพื่อนๆฮะ ต่อมาเนี่ยแล้วก็ไปดู skill กันดีกว่า นั่นคือ skill Z นะฮะ นี่ห้าหางเราสามารถบังคับได้นะครับ แล้วก็สามารถยิงลูกบอลสัตว์หางด้วยด้วย โดยการคลิกนะครับ นี่ โอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่ อือหือ โคตรเท่เลย ต่อมานะครับ นั่นก็คือ skill Q skill Q เนี่ยก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลสีดำแบบนี้เลย ตุ้ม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 อ่า โคตรเท่เลยนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆฮะ ต่อมาเนี่ยเราก็มาคลิกขวา Q แล้วก็คลิกขวา Z กันดีกว่านะครับ คลิกขวา Q อ่าจะกลายเป็นลูกบอลสัตว์หางนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็มาดูคลิกขวา Z กันดีกว่า คลิกขวา Z อ่าอย่าหากดนะครับเพื่อนๆฮะ คือว่าคลิกขวา Z เนี่ยมันไม่สามารถขยับตัวได้ แล้วก็ยิงลูกบอลสัตว์หางได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็มาดูตอนวิ่งกันครับ ตอนวิ่งเนี่ยก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรนะทุกคนครับ คือแทบจะวิ่งเรียกว่าวิ่งช้าเลยก็ได้นะ โอเคครับ เรามาลองบินกันดีกว่า อ่าบินได้นะครับเพื่อนๆฮะ คือว่าตอนบินเนี่ยคือว่าจะไม่เสียอะไรเลยนะครับทุกคน stamina เราก็ไม่เสียสามารถบินค้างได้ตลอดเวลาเลยนะครับ จนกว่า เอ็ม ดี ของเราเนี่ยมันจะหมดลงไปนะฮะ อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมาทดลองเปิดร่างไบริออนดูนะครับว่าสัตว์หาง Gen หนึ่งของเราเนี่ยสามารถเปิดร่างไบริออนได้หรือเปล่านะฮะก็พิมพ์คำสั่งขึ้นมาเลยนะครับ ตามปกติเลย Tentacion นะครับ C I O N อ่ะโอเค ผมกด enter เลยนะครับปึ๊บอ่าพอกด enter ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาว่า Gen หนึ่งเนี่ย coming in later update นะครับก็แปลว่าคือสัตว์หาง Gen หนึ่งของเราเนี่ยยังไม่มีร่างไบริออนนะครับเพื่อนๆฮะเราก็ต้องรออัปเดตกันดูนะครับว่าไอสัตว์หาง Gen หนึ่งของเราเนี่ยเวลาเปิดร่างโหมดไบริออนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะก็ต้องรอผู้พัฒนาเขาอัปเดตเข้ามานะครับโอเคครับเพื่อนๆฮะก็คือว่ารีวิวห้าหาง Gen หนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคืออยู่ในที่มืดนี่โคตรสวยเลยนะฮะมีเขาด้วยอ่าโอเคครับเพื่อนๆถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก TONMAI STUDIO กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับย่า ห้าหางโคตรเท่เลยนี่โวโวโวโคตรเท่